สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้า อ้วนเจียสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เช้าวันนี้ ก่อนไปทำงาน เดี๋ยวเราจะไปส่ง อ่าพี่บู้พี่บู้กับเอ้ยไม่ใช่พี่บู้ พี่ปุ้ยเอ้ยไม่ใช่พี่ปุ้ยพี่ใคร ฮะ พี่กัปตันกับพี่เจียเย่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  เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนกันนะฮะ วันนี้ก็คุณปุ้ยน่าจะมีภารกิจ ไป ไปงานโรงเรียนนะครับ งานโรงเรียนไปที่ไหน งาน ผมก็จะไปทำงานเลยแต่ว่าไปส่งกัปตันก่อนเช้าๆนะฮะก่อนแต่เช้าๆทุกคน มา เดินทางกันเลย Let's go อ่าใกล้จะถึงแล้วหมู่บ้าน วันนี้อากาศหนาวเย็นอีกแล้วนะครับ กลับมาหนาวเย็นอีกแล้วเนาะเออแปลกจังอากาศ ทั้งๆที่ก็ร้อนไปแล้วนะเป็นหน้าร้อนไปแล้วนะ แต่ก็ยังกลับมาเป็นหน้าหนาวอีก โอ้ เอ้ย อากาศหนาวเย็นเลย ตอนแรกนึกว่าไม่เย็นขนาดนี้พอขับรถแล้วรู้สึกว่า โต้ลมแล้วเย็นเย็นนะครับ บรรยากาศยามเช้าในหมู่บ้านนะ หนาวไหม หนาวไม่เอาเสื้อกันหนาวมาเลย เอาไหมจะไปเอาไหม ไม่หนาวนะเมื่อวาน เอออากาศหนาวเฉยเลย ตอนนี้ยังไม่ถึงโรงเรียนนะครับ ยังไม่ถึงนะฮะ นี่ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงที่ผมทำงานนะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ทำบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าไปหน้างาน นี่ ก่อไว้เกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่กั้นห้องนะครับ แล้วก็ตั้งหน้าต่างสองบาน เกือบเสร็จแล้ว เพราะว่างานงานมันมีตอนนี้หลักๆเลยมีอยู่สี่ที่นะครับ ก็ต้องโดดไปโดดมาเนาะแบ่ง แบ่งกันทำงานกันไป จังหวะมันมีงานเยอะเราก็ต้องแบ่งทีมแบ่งอะไรกันนะครับทำงาน อ่ะมาถึงวัด บ้านโกธิแล้วนะครับ วัดกลางวิทยา ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว วันนี้ มาเช้ามากๆเพราะว่า ผมก็ต้องรีบไปทำงานปุ้ยเขาก็ต้องรีบไป ทำงานเขาวันนี้นะครับ ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปในโรงเรียนแล้วนะครับ นั่นไง เงียบเลยโรงเรียนเงียบเลย นี่ถึงโรงเรียนแล้ว ปึ๊บ อ้าว โอเค bye let's go โอ้ต้นกระโดนหรืออะไรนะ อาหารกลางวันไอ้ตันสอบเสร็จวันไหนลูกนี่ ฮะ วันนี้เหรอ ว้าวแล้วก็ปิดเทอมเหรอ เย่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  แล้วลงไหนนี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เป็น ครับ เอฟ ซี กัปตันแฟนคลับ ร้านขายของตรงนี้แล้วเหรอ อ้าวยังไม่มียังไม่มีคนเลยเอาของไปเก็บแล้วลงมาใช่ไหม โอเค ปึ๊บอ่า หนาวเว้ย ครับ ครับไป ไปแล้ว เอานะครับ ขึ้นห้องแล้ว เช้าเช้า เดี๋ยวผมก็จะไป ไปแล้วเหมือนกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับกัปตันแฟนคลับผม มีแต่ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแฟนคลับ เฮ้ยหนาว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  ไม่หนาวเลยลูก ไม่หนาวก็เหรอ <laughs> อ่ะนะครับทุกท่านตอนนี้ผมก็จะ ขับรถออกมาจากโรงเรียนก่อน โรงเรียนนี่ก็ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ผมอะเรียนเนี่ย รุ่นพ่อแม่รุ่นผม รุ่นลูกผม เรียนที่นี่หมดเลย <laughs> เรียนที่นี่หมดเลยนะครับเราเรียนที่บ้านเรา เติบโตค่อยไปแยกย้าย ตาม แต่ละคนไป เฮ้ยหนาว หนาวหนาวหนาวนะครับ อ๋อออกจากโรงเรียนแล้วนะครับจะกลับ เข้าบ้านแล้วนะครับกลับไปในบ้าน รีบไปทำงานนะครับทุกท่านจะเดินทางกันแล้วนะครับ หนาวโอ้โหมะม่วง นี่แหละเราจะกลับบ้านกลับช่องกันแล้ว ฟึบ อาชาทางเดิม โอ้ ดอกเหลืองๆนั่นคือดอกอะไร โอ้ดอกอะไรสวยจังเลย โอ้สวยมากเลย ทำเป็นซุ้มเป็นศาลาสวยเลยบ้านหลังนี้นะ ซุ้มดอกไม้เหลืองๆงามขนาดเลย เอ๊ะดอกอะไรนะเป็นเครือนะเป็นเครือ ทางเส้นนี้ก็เป็นคอนกรีตแล้วก็ดีดีแล้วนะครับ เหมือนคนจะ ขยาย ขยาย บ้านนะดูถมที่นี่ถมที่ทำบ้านแล้ว เหมือนจะออกมาอยู่นอกบ้านกันแล้วนะครับในหมู่บ้านมันแคบนะคนก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นา เพราะว่าถนนหนทางไฟสะดวกนะครับเดี๋ยวนี้ ก็เหมือนกับบ้านที่กับผมอยู่ทุกวันนี้นะ โอ้ย สมัยก่อนนะเป็นป่าเดี๋ยวนี้นี่เป็นกลางหมู่บ้านไปแล้วนะครับหมู่บ้านออกมาอยู่คนกระจายออกมา ออกมาจากในหมู่บ้านมาอยู่หัวไร่ปลายนาหรือกลายเป็นหมู่บ้านไปอีก นี่ บ้านหลังนี้ก็คอกงัวโอ้โหดูดิเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเลย สิบกว่าตัวได้มั้งนะมีงัวมีควาย เฉพาะที่ขังนะ ที่ขุนไว้แล้วก็จะเป็น โหนดปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเล็มหญ้ากันงัวควายนะครับ ก็คือตามสเต็ปตามธรรมชาตินะครับ นี่ฮะ โอเคนะทุกท่านเดี๋ยวกระผมขอเดินทาง ไปทำงานก่อนนะฮะ ขับรถนะคลิปนี้ขอบคุณจ้า